ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าเหมือนช่วงเนี้ยคือต้องไปโฟกัสที่ thesis อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีเวลาเล่นเกมเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ไหนๆคือในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันมีการอัปเดตระบบใหม่ที่เกี่ยวกับ อิมาเจน เออ นุกก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ฟังนะคะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างเนาะ ถ้าดูจากหน้านี้คร่าวๆนะคะ ก็คืออีเวนต์แรกเนี่ยเป็นการเช็คชื่อ เจ็ด วันรับของรางวัลเหมือนเดิม แต่ว่าของรางวัลเปลี่ยนไปนะคะ อีเวนต์ที่สองเนี่ยก็คือทำ quest ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รับของรางวัล แล้วก็มีฉายาให้ตอนสุดท้าย อีเวนต์ที่สามเนี่ยคือพวก dungeon พัฒนาค่ะ ได้ของรางวัลเป็น สอง เท่า ส่วนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นอีเวนต์เก่านะคะ อันอัปเดตครั้งที่แล้วเนาะ การอัปเดตรอบนี้นะคะ หลักๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ อิมาเจน มันก็เลยจะมีพวกภารกิจมี quest ต่างๆที่เราต้องทำนะคะ แล้วก็รับของรางวัลที่ได้ก็เกี่ยวข้องกับ อิมาเจน เหมือนกัน แล้วก็ตอนสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือจะได้ไข่พื้นกาแล็กซี่นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเลือกได้นะ มันก็จะสุ่มให้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ นุกยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวต้องเล่นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ อันนี้นะคะก็คือเป็นการเช็คชื่อ เจ็ด วันรับของรางวัลนะคะ ของรางวัลก็จะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้ววันที่ เจ็ด เนี่ยจะได้ตุ๊กตากันแตกนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเป็น อิมาเจน สี่ดาวธรรมดา อันนี้นะคะก็คือเป็น Activity ใหม่ที่เพิ่งมีในเซิร์ฟไต้หวันเลยนะคะ ของ Global ยังไม่เคยมีนะคะ ของไต้หวันก็เพิ่งมีรอบนี้เลยนะ เดี๋ยวนุกจะพาไปดูตอนท้ายนะคะ จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าคืออะไรเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คือเหมือนให้เราไปตีเมกาดราก้อนเพื่อรับเหรียญตราอันเนี้ยค่ะ แค่นั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูพวกที่มันอัปเดตเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็อัปเดตใหญ่ที่เกี่ยวกับ อิมาเจน เนี่ยเดี๋ยวจะพูดตอนท้ายทีเดียวเลย อย่างอันนี้นะคะก็คือเป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่นะคะ เป็นน้องแมวที่หน้าตาเหมือนน้องแมวตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วแหละทุกคน แต่ว่ากลายเป็นแมวสองสีนะคะ เป็นขาวดำเนาะ ได้จากการตกปลานะคะ ซึ่งนุกก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าตกปลาแล้วได้น้องแมวอันนี้มาได้ยังไงเนาะ ถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นแพ็คใหม่ที่มันอัปเดตมาในรอบนี้นะคะ อย่างที่นุกซื้อไปเมื่อกี้ก็คือสามารถใช้โกซื้อได้นะ ส่วนอันนี้นะคะใครที่เป็นสายเติม หกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ก็คือจะได้เยลลี่ทั้งหมด หนึ่งร้อย อันเนาะ แล้วก็มีตั๋วสุ่ม อิมาเจน ด้วย ส่วนแพ็คนี้นะคะก็คือจะเป็นของเล่นของ อิมาเจน เนาะ แล้วก็สามารถเลือก หก ดาวได้ค่ะตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้แบบสุ่มให้อีก ยี่สิบ อัน ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นอันใหม่เหมือนกันนะทุกคน นุกก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ แต่ว่ามันบอกว่าเหมือนเป็นการเพิ่ม อัตราในการเขาเรียกอะไรนะ ผสมอะ เออ ปกติเราจะใช้ สาม อันในการผสมให้มันอัพดาวขึ้นไปใช่ไหม อันนี้จะมาเพิ่มอัตราตรงนั้นนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเพิ่มเท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้เขียนบอกเนาะ อัปเดตรอบนี้ค่ะ ของใหม่เยอะมากจริงๆ ซึ่งนุกก็ยังไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไงหรือว่าเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอให้นุกเคลียร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเหมือนเล่าให้ฟังอีกรอบนึงก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเยลลี่เนี่ย มันก็คือเหมือนเป็นเยลลี่ที่เราเอาให้ Imagine นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเยลลี่ชั้นสูงทุกคน คือปกติอะ Imagine เรามันให้ได้ถึงสามร้อยใช่ไหม อันเนี้ยก็คือแบบอัพเกินสามร้อยไปอีกนะคะ แต่ว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกแล้วก็เล่าให้ฟังก็แล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเนี่ยที่นุกบอกว่ามันจะมาเพิ่มอัตราความสำเร็จ แต่ว่านุกยังไม่มีนะคะ ก็เลยทำให้ดูไม่ได้นะ โอเค ต่อมานะคะก็คือทุกคนดูนะ แพ็คโคตรเยอะอะ มันเหมือนเป็น feel แบบแพ็คเด้งอะ แต่ว่าเนี่ยให้ดูว่าข้างในมันคืออะไร มันคือ Imagine พื้นกาแล็กซี่ทุกคน มีอย่างละสองตัว นุกไม่แน่ใจว่ามันแบบกำหนด เขาเรียกอะไรนะ จำกัดจำนวนการซื้อหรือเปล่านะ เออ เพราะนุกไม่ได้เป็นสายเติมอันนี้อยู่แล้วไง แล้วก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ได้เขียนบอกด้วยอะ แต่ก็งงว่าทำไมมันต้องแบบ Imagine บางตัวมันขึ้นมาสองแพ็คอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะถูกใจสายเติม อัปเดตต่อมานะคะ ก็คือเพิ่มจุดตกปลาในแมปใหม่อันนี้นะคะ แต่ก่อนมันไม่มีเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่มมาให้แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดตรวมๆในรอบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้นุกชอบมากคือมันสามารถตั้งเวลา เอ ไอ ได้ทุกคน คือถ้าสมมติว่าเรามี เอ ไอ เยอะใช่ไหม แต่ว่าเราอะอยากให้มันใช้ไปแค่สองชั่วโมงอะ เราก็สามารถกดล็อกได้อะว่าถ้าพอครบสองชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะหยุดใช้ เอ ไอ มันก็จะไม่ใช้ เอ ไอ ที่เหลือของเราต่อ เออเนี่ยโคตรดี แล้วก็อันนี้นะคะ มันคือเหมือนเป็นสติกเกอร์ลายใหม่อะทุกคน เดี๋ยวนุกจะกดส่งไปให้ดูนะ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนนะคะ ให้ดูอันนี้เห็นไหม ปกติแล้วสติกเกอร์เรามันจะเป็นไอตัวฟูเนียใช่ไหม ที่แบบมีท่าทางต่างๆ แต่ว่ารอบนี้เป็นน้องคนนี้นะคะ นุกจำชื่อมันไม่ได้ คูปะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เออ เพราะว่าชื่อภาษาจีนกับชื่อภาษาไทยที่มันแปลมันก็ไม่เหมือนกัน อ่ะ ให้ดูนะคะว่ามันมีเยอะมาก แต่ว่ามันให้ฟรีแค่สี่อันนะ อันอื่นๆก็คงจะต้องค่อยๆเก็บสะสมไปอีกนะคะ เอ้ย จริงๆมันดูจากวิธีนี้ได้นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ เผื่อใครที่เป็นสายแบบชอบคุยชอบแชทอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ น่ารักมาก เห็นปะ โคตรเยอะเลย ทุกคนค่อยๆเก็บสะสมไปนะคะ อันเดิมนุกยังเก็บไม่ครบเลย ขาดประมาณสองอันสามอันนะ เฮ้ย ตัวเนี้ย หน้าเหมือนแมวนุกเลยนะ <laughs> มีเขี้ยวออกมาด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่อัปเดตเกี่ยวกับ Imagine เลยก็แล้วกันนะคะ รอบนี้มันมีการอัปเดตหลักๆเนี่ยสองอย่างนะคะ อันแรกเลยก็คืออันนี้นะคะ อันนี้หลักๆก็คือเหมือนมันจะมาเพิ่มพลังให้กับ Imagine ของเราอะค่ะทุกคน เดี๋ยวนุกจะพูดคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าลง detail อะมันจะเยอะมากเลยนะ นุกจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ามีเวลานะ จะพยายามหาเวลามาทำให้นะคะ แล้วก็พลังพวกนั้นเนี่ย มันจะไปมีผลในพวกลานประลอง Imagine Imagine ผจญภัย อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนพลังที่เพิ่มขึ้นที่นุกพูดถึงอะค่ะ คือเพิ่มอะไรใช่ไหม ก็คือตรงเนี้ยค่ะ ซ้ายมือตรงเนี้ยค่ะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอัพให้มันเพิ่มอันไหนนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวนุกจะมาแปลให้ฟังก็แล้วกันเนาะ ส่วนเวลาอัพเนี่ย จากที่ดูตรงเนี้ยค่ะ คร่าวๆก็คือเหมือนต้องใช้ Imagen หก ดาวในการอัพทุกคน เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยใครที่เก็บสะสม Imagen ไว้ได้ใช้แล้วนะคะ ส่วนการอัปเดตเกี่ยวกับ Imagen อันที่สองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาลานประลอง Imagen เราจะมีแค่นี้ใช่ไหม แต่ทุกคนสังเกตเห็นป่ะว่ามันมีเนี่ยไอสัญลักษณ์ตรงเนี้ยที่มันล็อกอยู่อะค่ะ มันเนี่ยเกี่ยวข้องกับอันเมื่อกี้ที่นุกพาไปดูอะ เหมือนแบบว่ามันต้องอันเมื่อกี้ค่ะ มันต้องค่อยๆอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อปลดล็อกไอ้ตรงเนี้ยค่ะ เออ ซึ่งนุกยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวรอนุกแบบไปอัพก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ เป็นการประลอง Imagen แบบ ห้าห้าห้า นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการประลอง Imagen แบบ สาม ครั้งอะค่ะทุกคน คือครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย แต่ละครั้งก็จะใช้ Imagen ห้า ตัว แล้วก็ไม่สามารถใช้ซ้ำกันได้นะคะ ในแต่ละรอบอะ เหมือนเราต้องเลือกเสร็จสรรพไปเลยอะค่ะ ตั้งแต่แรกว่ารอบนี้ใคร รอบนี้ใคร อะไรเงี้ย ใช้ซ้ำไม่ได้นะคะ แล้วก็การแข่งอันเนี้ยมันก็คือเป็นการไต่แรงค์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบ คือถ้าใครแพ้อะก็ตกไป อะไรประมาณเนี้ย เหมือนมันค่อยๆไต่แรงไปทุกคนดูภาพกลางเห็นปะ เหมือนจับคู่ใครชนะก็ได้ไปต่ออะไรเงี้ย จนไปถึงแมตช์สุดท้ายอะค่ะ ที่ว่าแบบ เออ คนที่แบบชนะมาตลอด สอง คนมาเจอกันเพื่อหาคนชนะอันดับหนึ่ง ส่วนคนที่ถูกคัดออกตั้งแต่แรกๆเนี่ย เราอะสามารถทายได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ อันนี้นุกก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเท่าที่อ่านจากตรงนี้นะคะ คือประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาทายก็จะได้ของรางวัลด้วย อืม อันนี้เดี๋ยวนุกจะมาลงดีเทลในคลิปต่อๆไปให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นการอัปเดตรอบนี้คร่าวๆเนาะ